เอลซ่าราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท ถ้าอยากได้กดสั่งลิงก์ด้านล่างได้เลย เอามาเสริมพัฒนาการกับลูกๆได้นะครับ พร้อมหรือยังหนึ่ง สองสามไป ดึงไป เออ นี่ครับเสริมพัฒนาการเด็กๆตัวนี้ ไม่ต้องเสริมอะไรมากมายนะครับ แค่ ผูกเชือกแค่นั้นนะครับ เราไม่ต้องไปต่อเติมอะไรนะ คือมันควบคุมง่ายนะครับ ดึงดีๆมันจะเข้าป่านะ เออ เสริมพัฒนาการนะครับ ของน้องๆนะ เล่นง่ายนะครับ ง่ายมากเลย เด็กสี่ขวบก็ยังเล่นได้อะง่ายมากครับผมสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้นะ อันนี้เอาไว้เล่นเสริมพัฒนาการได้นะครับ ให้น้องๆหนูๆเล่นได้นะตัวนี้นะครับ เป็นว่าวที่ไม่ต้องแบบปรับแต่งอะไรมากมายนะครับ แค่มีเชือกแค่นั้นนะครับ เล่นง่ายนะ อันนี้ไม่ต้องควบคุมอะไรมากมายนะครับ อันนี้มันติดลมบนแล้วนะ อันนี้ผมปล่อยไว้เลยนะครับ คือมันสูงมากเลยนะ สูงมากเลย นี่
ป๊าป๊า
เห็นไหมครับ ผมเอาเชือกแล้วก็เอาก้อนหินทับไว้นะ ก็คือมันมันสูงจริงๆนะครับ เล่นง่ายนะ ก็มี ลิงก์ด้านล่างนะ กดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เอาไปเล่นให้ลูกให้หลานเล่นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ
ป๊าทำอะไร